เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
จากเจ้าบ้านสู่จำเลยเวทีโลก ไทยกำลังเดินสู่ปากเหว ถ้าไม่รีบกระทืบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้จมดิน เรื่องใหญ่เบอร์นี้จะนิ่งเฉยกันได้ยังไง จากที่เราควรจะยืนหล่อๆ ในเวทีประชุมระดับโลก ชี้ไม้ชี้มือในฐานะพี่ใหญ่ในภูมิภาค แต่ตอนนี้สถานการณ์มันพลิกตลบยิ่งกว่าหนังหักมุมครับพี่น้อง เรากำลังจะกลายเป็นจำเลย ถูกชาวโลกตราหน้าว่าปล่อยให้แก๊งอุบาทว์พวกนี้เติบโตคาบ้านคาเมืองตัวเอง อาจารย์ปณิธาน วัฒนายากร กูรูด้านความมั่นคงระดับประเทศ ออกมาเบรกเอียด เตือนสติรัฐบาลเสียงดัง ๆ ว่า เฮ้ย ช้าไปอีกนิดเดียวเราเสียเปรียบนะเว้ย จากที่เราต้องเป็นฝ่ายรุกไล่ขยี้พวกสแกมเมอร์ให้สิ้นซาก ตอนนี้เรากำลังจะโดนต้อนเข้ามุม กลายเป็นฝ่ายตั้งรับรอวันโดนซักฟอกบนเวทีโลก คิดดูแล้วกันมันน่าเจ็บใจไหมล่ะครับ พลิกแฟ้มแผนเก่า ทำไมปล่อยให้ลูกกระจอกกลายเป็นเจ้าพ่อระดับโลก เอาล่ะครับ มาเจาะกันให้ลึกถึงไส้ถึงพุงกันเลย เรื่องนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิด แต่มันคือมะเร็งร้ายที่ลุกลามมานานหลายปี อาจารย์ปณิธานท่านไม่ได้พูดลอยๆ นะครับ ท่านโยนแฟ้มเอกสารตู้มลงกลางวงบอกให้รู้เลยว่า ไอ้แผนปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์แบบถอนรากถอนโคนเนี่ย มันมีอยู่แล้ว มีมาตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วโน่น สมัยรัฐบาลก่อนนู่น คณะที่ปรึกษาด้านความมั่นคงเขาเสนอแผนจัดระบบใหม่ทั้งหมดให้สภาความมั่นคงไปแล้วครับพี่น้อง มาตรการระยะสั้น กลาง ยาว วางไว้หมดแล้ว ไม่ต้องมานั่งคิดใหม่ให้ปวดกระบาล อาจารย์ท่านเลยบอกเสียงดังฟังชัดว่าไม่ต้องตั้งคณะกรรมการใหม่แล้วเว้ย เสียเวลา แค่หยิบเอาแผนเก่าที่ฝุ่นจับหนาเตอะนั่นน่ะมาปัดๆ แล้วสั่งการลุยได้เลย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีเป็น 10 หน่วย เจาะจงลงไปได้เลยว่าจะให้ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร แต่นี่คือคำถามตัวเท่าบ้าน แล้วที่ผ่านมามัวทำอะไรกันอยู่ ทำไมแผนดีๆ แบบนี้ถึงถูกยัดใส่ลิ้นชักจนปลวกแทะ ทำไมถึงปล่อยให้เวลาทองมันผ่านไป จนสถานการณ์มันบานปลาย กลายเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแบบนี้ นี่คือความล้มเหลวเชิงนโยบายที่ต้องมีคนรับผิดชอบนะ ไม่ใช่แค่ขอไปที เพราะอะไรน่ะล่ะครับ เพราะการปล่อยปละละเลยเนี่ยแหละที่มันสร้างอสูรกายขึ้นมา อาจารย์ปณิธานท่านเล่าให้ฟังแบบเห็นภาพเลยว่า ท่านเพิ่งคุยกับตำรวจนายหนึ่งที่เคยทำคดีพวกนี้เมื่อหลายปีก่อน แล้วสิ่งที่ได้ยินมันน่าตกใจปนสมเพช ไอ้รายชื่อหัวโจกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ดังๆ ที่เราเห็นตามข่าวทุกวันเนี้ย เมื่อ 4-5 ปีก่อน พวกมันยังเป็นแค่ลูกกระจอกท้ายแถวอยู่เลยครับ เป็นแค่พวกเลเวล 1 วิ่งซื้อกาแฟให้บอส แต่ดูวันนี้สิ พลิกผังองค์กรมาดูอีกที ไอ้พวกท้ายแถวในวันนั้น วันนี้มันเลื่อนขั้นกลายเป็นผู้บังคับบัญชา เป็นหัวหน้าแก๊งกันเกือบหมดแล้ว จากขบวนการเล็กๆ ที่แอบทำกันหลบๆ ซ่อนๆ ในตอนนั้น ตอนนี้มันขยายเครือข่ายใหญ่โตระดับ transnational ไปทั่วโลกแล้วครับ โอ้โห มันเจริญก้าวหน้ายิ่งกว่าสตาร์ทอัพยูนิคอร์นอีกนะเนี่ย แล้วชื่อของไอ้พวกอดีตลูกกระจอกเหล่านี้แหละครับ ที่ตอนนี้มันไปโผล่อยู่ในบัญชีดำของสหรัฐอเมริกา และชาติพันธมิตรเรียบร้อยแล้ว เห็นภาพไหมครับ เราปล่อยให้หนูตัวเล็กๆ ในบ้าน เติบโตกลายเป็นก็อดซิลล่าที่พร้อมจะกระทืบเมืองเราให้แหลก เราปล่อยให้แผลเล็กๆ กลายเป็นแผลติดเชื้อเนื้อเน่า ที่กำลังจะทำให้เราต้องถูกตัดขาทิ้งในเวทีโลก มันเกิดอะไรขึ้นในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมา ทำไมกลไกของรัฐถึงตาบอด หรือแกล้งทำเป็นตาบอด มันมีตออะไรที่ใหญ่เกินกว่าจะขุดหรือเปล่า หรือมีใครบางคนได้รับผลประโยชน์จากการเติบโตของวงจรอุบาทว์นี้ นี่คือคำถามที่เราต้องหาคำตอบกันต่อไป และเชื่อเถอะครับ คำตอบมันอาจจะทำให้ใครหลายคนหนาวหนาวร้อนร้อนๆ ไปตามๆ กัน
มาต่อกันเลยครับ จากที่เราทิ้งท้ายไว้ว่าทำไมแก๊งเล็กๆ ถึงกลายเป็นเครือข่ายระดับโลกได้ในเวลาไม่กี่ปี ใครอุ้ม ใครเลี้ยง หรือมีใครคอยให้ท้ายอยู่เบื้องหลัง อาจารย์ปณิธานท่านก็ไม่ได้พูดอ้อมค้อมครับ แต่ท่านจุดระเบิดลูกใหญ่กลางวงสนทนาแหละ ประเด็นที่ว่ามีนักการเมืองเจ็ดคนเข้าไปมีเอี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์พวกนี้ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด นักการเมืองที่เราเลือกเข้าไปนั่งในสภาผู้ทรงเกียรติ ที่ควรจะปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน อาจารย์ท่านบอกเลยว่า ไอ้ข่าวลือที่ได้ยินกันน่ะ มันไม่ใช่แค่ควันนะ แต่มันมีมูลอยู่จริง ที่น่าช็อกกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ ท่านบอกว่ารายชื่อพวกนี้มันอยู่ในมือของหน่วยงานความมั่นคงมาระยะหนึ่งแล้ว โอ้โห พระเจ้าช่วย นี่มันเรื่องระดับช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองชัดๆ ไอ้ผังองค์กรอาชญากรรมที่เราเห็นๆ กันตามข่าว มันเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น ป้ายผิวน้ำลงไป มันยังมีเครือข่ายที่ซับซ้อน และโยงใยไปถึงผู้มีอำนาจที่เราคาดไม่ถึง ประเด็นนี้มันโคตรจะอันตรายเลยครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องโจรผู้ร้ายธรรมดา แต่มันคือการกัดกินประเทศจากข้างใน มันคือหนอนบ่อนไส้ที่ทำให้โครงสร้างของประเทศเราผุพัง อาจารย์ท่านยังบอกอีกว่า การพาดพิงนักการเมืองระดับสูงๆ เนี่ย มันมีมาเรื่อยๆ นะครับ โดยเฉพาะในขบวนการค้ายาเสพติด หรือขบวนการค้ามนุษย์ แต่ไอ้เรื่องสแกมเมอร์เนี่ย มันเป็นเรื่องใหม่ที่ขยายตัวออกมาจากวงจรเก่าๆ เหล่านั้น แล้วทำไมถึงจัดการไม่ได้สักทีล่ะ คำตอบก็คือ การพิสูจน์ทราบมันโคตรจะยาก โดยเฉพาะเส้นทางการเงินครับพี่น้อง เงินมันไม่ได้โอนเข้าบัญชีนักการเมืองคนนั้นตรงๆ หรอกครับ ถ้าโง่ขนาดนั้นก็โดนจับไปนานแล้ว แต่มันจะผ่านการฟอก ผ่านนอมินี ผ่านธุรกิจบังหน้า ผ่านการแปลงเป็นทรัพย์สินต่างๆ เป็นสิบๆ ทอด เส้นทางมันคดเคี้ยวยิ่งกว่างูเลื้อย มันมีการตัดตอนเป็นช่วงๆ เพื่อไม่ให้สาวมาถึงตัวการใหญ่ได้ นี่แหละครับคือปัญหา อาจารย์ท่านยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลย อย่างเคสของ สว บางท่านในอดีต ที่ศาลบอกว่าไม่มีข้อมูล หรือหลักฐานไม่เพียงพอที่จะเอาผิดได้ เพราะเส้นทางการเงินโดยตรงน่ะ มันไม่มี แต่ถามว่าเส้นทางทางอ้อมล่ะ มีไหม อาจารย์บอกชัดเจนว่าต่างประเทศเขามีข้อมูลครับ อ้าว ชิบหายแล้วไง แสดงว่าที่เรารู้ๆ กันในประเทศเนี่ย มันแค่เศษเสี้ยว แต่ข้อมูลฉบับเต็มๆ น่ะ อยู่ในมือของชาติมหาอำนาจหมดแล้ว แล้วทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น ก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นไงครับ การที่เราจะกลายเป็นจำเลยในเวทีโลก เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องขึ้นไปเจรจาเรื่องสำคัญๆ ลองนึกภาพดูสิครับว่า ชาติอื่นๆ เขาจะมองเรายังไง ปากก็บอกว่าจะปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ แต่ในมือของเขามีบัญชีหนังหมาที่โชว์หลาเลยว่า นักการเมืองในประเทศยูมีเอี่ยวกับเรื่องนี้เต็มๆ แล้วใครมันจะไปเชื่อเรา ใครมันจะให้เกียรติเรา ความน่าเชื่อถือของประเทศเรามันจะเหลือศูนย์ทันที นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเสียหน้า แต่มันคือเรื่องของความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติ ที่กำลังถูกเอาไปแขวนไว้บนเส้นด้าย เพราะความเน่าเฟะของคนไม่กี่กลุ่ม เรื่องนี้ถ้าไม่รีบผ่าตัดใหญ่วันนี้ วันหน้าอาจจะไม่มีประเทศให้รักษาแล้วก็ได้
เมื่อเรารู้แล้วว่าเรากำลังต่อกรอยู่กับคนแบบไหน คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราควรจะตอบโต้มันยังไง จะเดินหน้าแลกแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน หรือจะมีวิธีที่ฉลาดกว่านั้น ผมขอแบ่งเป็นสองกรณีให้เห็นภาพชัดๆ เลย ด่ากันมาพอหอมปากหอมคอ ถึงเวลาต้องมองไปข้างหน้าแหละครับ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าสถานการณ์มันวิกฤตแค่ไหน ปัญหามันหยั่งรากลึกยังไง คำถามต่อไปคือ แล้วจะทำยังไงต่อ เวลามันเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะเว้ย ปลายเดือนนี้ก็จะมีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนจ่อคอหอยอยู่แล้ว ปลายปีก็มีเวทีใหญ่อย่างเอเปกรออยู่อีก นี่คือเส้นตาย คือไฟต์บังคับที่รัฐบาลต้องแสดงอะไรบางอย่างให้ชาวโลกเห็น อาจารย์ปณิธานท่านไม่ได้แค่ชี้ปัญหา แต่ท่านชี้ทางออกไว้ด้วย ท่านบอกว่ามันยังทันนะ แต่ต้องลุยทันที ไม่ใช่มานั่งตั้งคณะทำงาน จิบกาแฟประชุมกันอีกต่อไปแล้ว ข้อเสนอของท่านมันชัดเจน และตรงไปตรงมาเหมือนหมัดแย็บของนักมวย 1. สั่งการชุดเฉพาะกิจลุยทันที ไม่ต้องรอฤกษ์งามยามดีอะไรทั้งนั้น ข้อมูลก็มีอยู่ในมือแล้ว รายชื่อก็มี ผังองค์กรก็มี จะรออะไรอีก รอให้พวกมันขนเงินหนีไปดาวอังคารก่อนหรือไง ตั้งข้อหาได้เลย จับกุมกลุ่มใหญ่ให้เห็นเป็นขวัญตา ส่วนกระบวนการในชั้นศาลมันจะใช้เวลานานแค่ไหนก็ว่ากันไปตามขั้นตอน แต่วินาทีนี้ต้องมีการจับกุม ต้องมีการแอคชั่นที่ดังพอที่จะส่งเสียงไปถึงทั่วโลก 2. ประชุมไป ปราบไป ใครว่าต้องรอให้ปราบเสร็จก่อนถึงจะไปประชุมได้ ไม่จริง อาจารย์บอกว่าระหว่างที่ผู้นำของเรานั่งประชุมจิบน้ำชากับผู้นำชาติอื่นอยู่นั้น ที่ประเทศไทยต้องมีปฏิบัติการฟ้าสางที่ชายแดนเกิดขึ้น ให้ภาพข่าวการจับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ล็อตใหญ่ มันตีคู่ขนานไปกับการประชุมเลย นี่แหละคือการโชว์ที่ดีที่สุด เป็นการประกาศให้โลกรู้ว่า เฮ้ ประเทศไทยเอาจริงนะเว้ย เราไม่ได้มาเล่นๆ ไอ้ที่ใครบางคนเคยพูดเอาไว้ว่าจะจัดการให้เสร็จภายใน 5 วัน 7 วันน่ะ อาจารย์ท่านก็บอกว่า ลืมไปได้เลย มันไม่มีทางจบเร็วขนาดนั้นหรอก เรื่องมันใหญ่เกินไปแล้ว แต่การเริ่มต้นในช่วง 4-5 วันก่อนการประชุมนี่แหละ คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด มันคือการส่งสัญญาณว่าเราไม่ได้นิ่งนอนใจ เรากำลังลงมือทำอย่างจริงจัง ถ้าเราทำได้แบบนี้ สถานการณ์มันจะพลิกกลับทันทีครับ จากที่เรากำลังจะเป็นจำเลย เราจะสามารถพลิกกลับมาเป็นผู้นำในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติได้ ทำไมเหรอ ก็เพราะประเทศไทยคือประเทศที่อยู่ใกล้กับฐานปฏิบัติการของแก๊งอุบาทว์พวกนี้มากที่สุด เรามีข้อมูลวงในเยอะที่สุด เรามีศักยภาพในการเข้าถึงและทลายเครือข่ายพวกนี้ได้ดีที่สุด ถ้าเราเอาจริง เรานี่แหละคือหัวหอก สุดท้ายประเด็นเรื่องท่าทีของกัมพูชาที่ช่วงนี้ดูอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งจากการโพสต์เฟซบุ๊กหรือการเข้ามาเจรจาต่างๆ อาจารย์ปณิธานฟันธงเลยว่า นี่คือโอกาสทอง เมื่อเพื่อนบ้านส่งสัญญาณมาดีขนาดนี้ แสดงว่าเขาก็พร้อมจะให้ความร่วมมือแล้ว เราต้องรีบฉวยจังหวะนี้แหละครับ ประสานงานกันแล้วขยี้ให้มันแหลกคามือไปพร้อมๆกัน นี่คือช่วงเวลาวัดใจรัฐบาลชุดใหม่ ว่าจะกล้าหาญพอที่จะทลายขุมนรกนี้ เพื่อกอบกู้ชื่อเสียงของประเทศชาติกลับคืนมาหรือไม่ ถ้ามัวแต่ลังเล มัวแต่เกรงใจตอที่มองไม่เห็น ก็เตรียมตัวขึ้นศาลโลกในฐานะจำเลยได้เลย
มาถึงบทสรุปสุดท้ายของมหากาพย์นี้กันแล้วครับ สิ่งที่เราถกกันมาทั้งหมดตั้งแต่การเสี่ยงที่จะเป็นจำเลย การเติบโตของแก๊งนรก รายชื่อนักการเมืองที่พัวพันไปจนถึงทางออกและเส้นตายที่ใกล้เข้ามา ทั้งหมดนี้มันนำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด แล้วนานาชาติเขาจะเชื่อเราได้ยังไง คำตอบมันง่ายและเจ็บปวดในเวลาเดียวกันครับ อาจารย์ปณิธานย้ำประโยคนี้เหมือนเป็นคาถาเลยว่า ต่างประเทศเขาดูที่การกระทำมากกว่าคำพูด คุณจะไปยืนแถลงข่าวอย่างหล่อเหลาบนเวทีโลกว่าประเทศไทยมุ่งมั่นที่จะปราบปรามอาชญากรรมทุกรูปแบบเป็นร้อยครั้งพันครั้งก็ได้ครับ แต่ถ้าภาพที่ออกมาในสื่อต่างประเทศ ยังคงเป็นข่าวคนไทยถูกหลอก ข่าวจับแก๊งเล็กๆ แต่หัวโจกยังลอยนวลหรือข่าวลือหนาหูว่ามีคนในรัฐบาลของคุณเองที่คอยหนุนหลังพวกโจรคำพูดสวยหรูของคุณมันก็ไม่ต่างอะไรกับเสียงตดในสายลมครับ มันไร้ความหมาย นี่คือเดิมพันสุดท้ายของรัฐบาลชุดนี้ คุณจะเลือกเดินทางไหนครับ ทางเลือกที่ 1 คือทางของนักพูด คือการเดินสายชี้แจง ตั้งคณะกรรมการ จัดแถลงข่าว ทำเอกสารสวยๆ ไปโชว์ในที่ประชุม แต่ปล่อยให้หลังบ้านยังคงเน่าเฟะเหมือนเดิม ปล่อยให้กลไกการจับกุมยังคงทำงานแบบจับปลาซิวปล่อยปลาสร้อย ซึ่งทางนี้รับประกันได้เลยว่า เจ๊ง ไม่มีใครเชื่อคุณหรอก เผลอๆจะโดนหัวเราะเยาะกลับมาด้วยซ้ำ ทางเลือกที่ 2 คือทางของนักรบ คือทำก่อนพูด หรือพูดไปทำไป สั่งลุยแบบไม่ต้องสนหน้าอินทร์หน้าพรหม ใครขวางทางถือเป็นศัตรูของชาติ ทลายแก๊งใหญ่ให้เป็นข่าวครึกโครมไปทั่วโลก อายัดทรัพย์สินให้สิ้นซาก ถ้ามีหลักฐานสาวถึงใครไม่ว่าจะเป็นนายพลหรือนักการเมือง ก็ต้องลากคอออกมาให้กฎหมายจัดการ ไม่มีการละเว้น แน่นอนว่าทางเลือกที่ 2 มันเสี่ยง มันอาจจะไปเหยียบตาปลาใครหลายคน อาจจะสร้างศัตรูทางการเมืองมากมาย แต่ผลลัพธ์ของมันคือ ความน่าเชื่อถือที่จะกลับคืนมาสู่ประเทศไทย ภาพลักษณ์ของประเทศจะถูกเปลี่ยนจากแหล่งซ่องสุมโจร กลายเป็นฮีโร่ผู้ปราบโจร และนี่คือสิ่งที่จะทำให้เรากลับมายืนบนเวทีโลกได้อย่างสง่างามอีกครั้ง อาจารย์ปณิธานท่านเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่า ดูอย่างเกาหลีใต้เป็นตัวอย่างสิ เขาเอาจริง เขาลุยเร็ว เขาแสดงให้โลกเห็นว่าเขาไม่ยอม แล้วเราล่ะจะมัวทำอะไรอยู่ บทสรุปของเรื่องนี้มันจึงไม่ได้อยู่ที่ใครอื่นเลยครับ แต่อยู่ที่ผู้นำของเราคนเดียวเท่านั้น จะกล้าพอที่จะทุบหม้อข้าวตัวเองเพื่อล้างบางวงจรอุบาทว์ที่อาจมีพรรคพวกตัวเองพัวพันอยู่หรือไม่ จะกล้าพอที่จะเลือกผลประโยชน์ของชาติมาก่อนผลประโยชน์ของพรรคพวกหรือไม่ ศึกครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การปราบโจร แต่มันคือการกอบกู้ศักดิ์ศรีของชาติ เดิมพันมันสูงกว่าที่เราคิดไว้เยอะ และทุกการกระทำหรือไม่กระทำของรัฐบาลนับจากวินาทีนี้ไป จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ และถูกจับตามองจากสายตาทุกคู่ทั่วโลก เรื่องนี้ต้องตามกันต่อแบบห้ามกระพริบตาเด็ดขาดครับพี่น้อง
กำลังตอบคำถามเรื่องท่อประปาแตก ไม่ใช่เรื่องความเป็นความตายของคนในชาติ ไม่มีแผน ไม่มีความกระตือรือร้น ไม่มีแม้แต่ท่าทีว่าจะปกป้องคนของตัวเอง ทีนี้ลองหันไปดูเกาหลีใต้ ประเทศที่อยู่ห่างไกลออกไป แต่พอมีข่าวว่าคนของเขาถูกหลอกไปทรมาน รัฐบาลเขานั่งไม่ติด เขาส่งทีมปฏิบัติการพิเศษบินตรงไปกัมพูชาทันที ไม่ได้ไปเที่ยว แต่ไปเพื่อกดดัน ไปเพื่อประสานงาน และเพื่อลากคอคนของเขากลับบ้านให้ได้ เห็นความแตกต่างที่เจ็บปวดไหมครับ ประเทศหนึ่งเห็นค่าชีวิตประชาชนเป็นที่หนึ่ง ยอมให้รัฐบาลโดนวิจารณ์ แต่ไม่ยอมให้คนของตัวเองตายฟรี ส่วนอีกประเทศแค่บอกปัดๆไปว่ามีคนรับผิดชอบแล้ว แล้วก็เดินหนีจากวงสัมภาษณ์ไปดื้อๆ นี่มันไม่ใช่ความสุขุม แต่มันคือความขี้ขลาดทางการเมืองชัดๆ คำพูดที่ว่ามีคนรับผิดชอบอยู่ มันคือการกันตัวเองออกจากปัญหา
เพราะตอนนี้ทุกคนรู้ดีว่าถ้าอเมริกากับเกาหลีใต้ลุยแหลก กวาดล้างเครือข่ายนี้จริงจังเมื่อไหร่ มันมีโอกาสที่ชื่อคนไทยจะโผล่ขึ้นมาในเอกสารสอบสวนอย่างแน่นอน การนิ่งเงียบจึงเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับคนที่มีชนะติดหลัง หลังจากโดนเกาหลีใต้กดดันอย่างหนัก รัฐบาลกัมพูชาก็พลิกลิ้นเร็วยิ่งกว่าอะไรดี ออกมาแถลงข่าวหน้าชื่นตาบานว่า เจอแล้วชาวเกาหลีใต้ทั้ง 80 คน และทุกคนมีความสุขดี ปฏิเสธที่จะกลับประเทศ คุณผู้ชมครับ ฟังแล้วอยากจะสำลัก คนที่ถูกหลอกไปขัง ถูกซ้อม ถูกบังคับทำงานเยี่ยงทาสจะออกมาบอกว่า ผมมีความสุขดีครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงเนี่ยนะ นี่มันไม่ใช่แถลงการณ์รัฐบาล แต่มันคือสคริปต์โฆษณาชวนเชื่อที่เขียนได้ห่วยแตกที่สุด การโกหกคำโตแบบนี้ก็เพื่อเอาตัวรอดจากการตรวจสอบของนานาชาติ และเพื่อส่งซิกให้นายทุนเบื้องหลังสบายใจว่าพวกเราเอาอยู่ ในวันที่รัฐบาลทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อน ในวันที่นักการเมืองเอาแต่เล่นลิ้น ก็มีคนธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ที่ลุกขึ้นมาทำงานจริง เขาชื่อกันจอมพลัง ทันทีที่สสไอซ์รัชนกจากพรรคประชาชน ขอความช่วยเหลือ เขาก็ตอบกลับทันทีว่า ยินดีครับ ผมลุยเรื่องนี้มานานแล้ว เขาไม่ใช่แค่นักเลงคีย์บอร์ด แต่เขาคือคนลงมือทำ เขาคือคนที่เคยร่วมงานกับตำรวจไซเบอร์ ช่วยเหลือเหยื่อมานับไม่ถ้วน และที่แสบไปกว่านั้นคือ เขาคือคนที่ลงเงินติดกล้องวงจรปิดริมชายแดนเอง หลังจากมีนักการเมืองบางคนเคยเพอร์สพรอกันแต่แล้วก็เงียบหายเข้ากลีบเมฆ นี่แหละครับคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุด ในขณะที่คนมีอำนาจพูดได้แค่ มีคนรับผิดชอบอยู่ แต่คนที่ลงมือรับผิดชอบจริง ๆ กลับเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีตำแหน่งอะไรเลย มันคือการตบหน้าระบบที่เชื่องช้า และเต็มไปด้วยผลประโยชน์ทับซ้อนอย่างแรง
ความเงียบของรัฐบาลมันดังเกินไปจนรังสิมันต์โรม สสจากพรรคประชาชนต้องออกมาตะโกนถามผ่านโซเชียลมีเดียว่า ช่วยกันตามหาคุณอนุทินหน่อยครับ เขาหายไปไหนทำไมไม่จัดการแก๊งสแกมเมอร์ นี่ไม่ใช่แค่การตามหาคนหาย แต่มันคือการทวงคืนศักดิ์ศรีของประเทศไทย ในขณะที่ชาติอื่น เขาเดินเกมรุกเต็มกำลัง แต่ประเทศเราซึ่งอยู่ติดกับศูนย์กลางของปัญหาโดยตรง กลับทำตัวนิ่งสนิทเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันคือความเฉยชาที่น่ากลัว จนกลายเป็นอาชญากรรมโดยไม่รู้ตัว คุณโรมกำลังปลุกคนไทยทั้งประเทศให้ลุกขึ้นมาตั้งคำถามกับผู้นำของตัวเองว่า ท่านจะเลือกยืนข้างประชาชน หรือจะเลือกยืนข้างผลประโยชน์สีเทาจากเพื่อนบ้านคำถามที่ว่านายกอยู่ไหน มันก้องดังไปทั่ว และคนก็อดสงสัยไม่ได้ว่า ท่านกลัวอะไร หรือกลัวว่าถ้าขุดลึกลงไปแล้วจะเจอชื่อของใครบางคน ที่ท่านก็รู้จักดี
เรื่องทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันเป็นภาพใหญ่ ตั้งแต่เงินที่ถูกยึด คำขู่จากฮุนเซน ความเงียบของผู้นำไทย คำโกหกของกัมพูชา ไปจนถึงการลุกขึ้นสู้ของภาคประชาชน มันคือมหากาพย์ของเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่โยงใยซับซ้อน และประเทศไทยก็คือหนึ่งในทางผ่านสำคัญ วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าเราจะรอรัฐบาลอย่างเดียวไม่ได้อีกต่อไป พลังที่แท้จริงอยู่
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกดซับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ